เดี๋ยววันนี้เรามาทำคัตสึด้งกัน โดยปกติแล้วเมนูคัตสึด้งเป็นเมนูที่ผมสั่งมากินที่บ้าน ค่อนข้างบ่อย เพราะว่ามันถูกกว่าหมูทอดทงคัตสึ เพราะอะไรอันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันจัดโปรบ่อยมาก แต่ว่าข้อเสียคือเวลาสั่ง Delivery มากินเนี่ย มันจะแบบ ไม่ค่อย เข้มข้นแล้วอ่ะ คือแบบมันจืดชืดประมาณนึงแล้ว แต่วันนี้เราลองทำแบบสดๆ กลิ่นมิรินยังมีแบบโชยๆอยู่เลยอ่ะ รสชาติตอนมันทานร้อนๆ คือแบบนี้นี่เอง อร่อยอ่ะ ตัวไข่กับตัวหมูทอดเนี่ยคือมันนวลลิ้นมาก แล้วรสชาติมันกลมกล่อมนะ แล้วก็เราไม่ได้ใส่น้ำซุปหมูเนาะ เราใส่แค่โชยุกับมิรินเพียวๆ ชอบความกลิ่นหอมกระทะมากๆ ปกติเราทำเมนูทงคัตสึบ่อยใช่ไหม ไม่เคยคิดที่ทำคัตสึด้งเลย แต่พอได้ลองทำดูแล้ว เอ้ย มัน รสชาติมันนวลเพลินอยู่นะ แล้วก็มันดีกว่าที่เราสั่ง Delivery มากินค่อนข้างเยอะเลย ถ้าถามว่าทำไมไม่กินในห้างล่ะ คือ เคยกินในห้างแล้ว บางร้านก็อร่อยนะ บางร้านก็แฉะไปหน่อย แต่เนี่ยเรา control ได้เลยว่ามันจะไม่แฉะเท่าไหร่ แล้ว ตัวซอสน้ำราดก็คือมีความเข้มข้นมาก <coughs> เพราะว่าเราตั้งใจที่จะใส่ไปเยอะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราเทไข่ไก่ลงไปอ่ะ มันทำให้รสชาติมัน drop แล้วมันจะนวลขึ้น คัตสึด้งจ๋า แน่นอนครับผมสูตรเราเขียนไว้ใต้ description เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่ทำตามก็ลองทำตามคลิปแล้วดูจดวัตถุดิบตามใต้ description เอา ว่าเราใช้อะไรบ้างเราทำขั้นตอนไหนก็ดูในคลิปตอนช่วง ทำอาหารก็จะรู้ว่าเอ้ย based on ในเริ่มการทำมาเป็นยังไงเนาะ มื้อนี้อร่อยมากครับแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ มื้ออาหารของฟูในมื้อถัดไปบ๊ายบาย คือโดยรวมนะถ้าวันนี้เรามีข้าวญี่ปุ่นนี่คือจะ perfect มากแต่ว่าข้าวไทยพอเคลือบกับพวก เมนูด้งก็อร่อยนะเพราะว่าข้าวมันก็ซึมซอสไปได้ประมาณหนึ่งแต่ถ้าเป็นข้าวญี่ปุ่นอะเนื้อมันจะแบบ เด้งๆน่าเคี้ยวมากกว่านี้เนาะ แต่โดยรวมคือให้10เต็ม10เพราะว่าอร่อยจริงแล้วก็ กลิ่นไหม้หอมหัวหอมนี่คือแบบ มันฟุ้ง หอมว่า อันนี้คือทีเด็ดเมื่อก่อนเกลียดหัวหอมแทบตายสุดท้ายพออายุมากขึ้นเริ่มกินแล้วรู้สึกว่าอร่อยเหมือนเมื่อก่อนเกลียดผักดองมากตอนนี้กินผักดองกับเมนูต่างๆรู้สึกเอ้ยมันเป็นกับแกล้มที่ดีนะ รสชาติเรารู้สึกว่าลิ้นเราชอบผักดองมากขึ้นไม่เหมือนตอนเด็กที่กินแต่สามชั้นเพียวๆกินขาหมูเพียวๆตอนนี้คือแบบโอ๊ยกับแกล้มมาเลย เหมาะสมที่สุดแล้ว <laughs> เป็นเหมือนกันไหมอายุใกล้30เริ่มกินผักดองเริ่มกินกับแกล้มเริ่มกินผักมากขึ้น ฉันเป็นแล้วนะ